นี้ก็เดี๋ยวน้องๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาจะใช้เรียนก็เปิดกับคุณครูนะครับ มอบให้โรงเรียนไว้นะครับนั่นหมายให้น้องยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะภาพวิดีโอภาพนี้นะครับที่บ้านน้องๆมีช่อง7ไหมช่อง7มีไหมช่อง7วันนี้อย่าลืมนะ
นะครับท่านประธานนะครับแล้วก็คุณพ่อท่านประธานของชมรมนะครับ ศรีราชาออฟโรดนะครับ ท่านสมาชิกของ ชมรมทุกท่านนะครับตลอดจน คุณหมอที่ร่วมเดินทางมาด้วยแล้วก็ คณะตรวจ วัดสายตานะครับซึ่ง มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ ชุมชนขุนน้ำครับทุกคนนะครับ ในนามของ ขุนน้ำครับชาวขุนน้ำครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่นะครับ กรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนและก็นักเรียนตลอดจนคณะครูนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ที่ชมรมศรีราชาออฟโรดนั้นท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความรักความอบอุ่น เนื่องในวันพ่อนั้นท่านสร้างกุศลเพื่อคุณพ่อของปวงชนชาวไทยของพวกเรานะครับในนามของคุณทำคำนั้นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับหากมีสิ่งใดที่ บกพร่องไปบ้างตรงนี้ก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนณตรงนี้นะครับเพราะว่าการประสานงานนั้นมันเกิดจากอยู่ระหว่างห่างไกลกันพอสมควรนะครับแล้วเราก็เพิ่งมาประสานงานกันวันนี้เมื่อคืนนี้ผมเองก็ไปต้อนรับคณะ หนึ่งในส่วนล่วงหน้าที่มาพักอยู่ที่ รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทของ บ้านในอำเภอชาติการของเรานะครับก็ได้พูดคุยกับคุณแก้วโดยเฉพาะคุณแก้วนี้เป็นผู้ติดต่อประสานสัมพันธ์กันอยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มต้นที่ท่านมา survey ในครั้งแรกว่ากิจกรรมนั้นจะลงมาอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมคร่าวๆในวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ลำดับขั้นตอนนั้นจะเป็นไปอย่างไรนะครับในช่วงแรกนี้ก็จะเรียนชน ชาติพันธุ์เผ่ามงนะครับเป็นวัฒนธรรมประเพณีของเขาเองนะครับเพื่อเป็นการแสดงต้อนรับของ ชมรมศรีราชาออฟโรดนะครับนี่หลังจากตรงนั้นก็จะทำพิธีมอบนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการมอบห้องน้ำ อีกชุดของคณะชุดออฟโรดก็จะไป มอบห้องน้ำเสร็จจากมอบผ้าห่มนะครับรับมอบห้องน้ำแล้วก็ปลูก ต้นมะนาวนะครับปลูกต้นมะนาวจะเป็นสวน ชมรมสวนมะนาวชมรม ศรีราชาออฟโรดประมาณอย่างนี้ตั้งไว้อย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็มีไว้แล้วประมาณ20ต้นนะครับที่เตรียมแผนไว้หลังจากนั้นก็จะทำให้เกิดการพัฒนาต่อชุมชนของขุนครับต่อไปนะครับ เสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็จะมีการ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวโดยคณะชมรมอีกเช่นกันนะครับให้ทุกท่าน หลังจากเสร็จกิจกรรมนะครับผู้ปกครองก็ รับประทานก๋วยเตี๋ยวร่วมกันกับ เด็กๆนักเรียนของพวกเรานะครับนี่ก็คือ น้ำจิตน้ำใจอันสูงส่งจากชมรมศรีราชาออฟโรดที่ท่านได้มามอบให้กับพวกเราในวันนี้ นะครับ ในนามของพวกเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนน้ำใจอันสูงส่งของท่านนะครับมีอยากจะบอกฝากไว้ว่า ให้ท่านทุกท่านที่มาร่วมในกิจกรรมสร้างกุศลในครั้งนี้จง โชค ดี มี สุข สี่คำโชคดี มีสุข โชคช่วยส่งผลบุญจงมีแด่ท่านทุกท่าน ดีประทานประสบสุข ทุกสถาน มีเงินทอง มั่งคั่งยั่งยืนนาน สุขสำราญบันดาลอยู่ คู่นิรันดร์กับชมรมศรีราชาออฟโรดทุกท่านครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็